วัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ มื้อนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม Mars นะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้สิเป็นเกมการควบคุมของนักบินอวกาศครับทุกคน ซึ่งเฮาต้องควบคุมให้นักบินอวกาศคนเนี่ยต้องตกลงภายใต้เป้าหมายแต่ละเป้าหมายครับทุกคน อย่างเช่น เป้าหมาย 3 นี่คือผมได้ตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบบมันเหาะลงวืบแล้วก็ตกปิ๊บลงสิแหม แบบเฮาต้องให้มันอยู่ตรงตามเป้าหมาย คันบ่ตรงตามเป้าหมายนักบินอวกาศเฮาก็ตายครับทุกคน โดยเกมนี้จะเป็นเกมแบบคล้ายๆควบคุมการบินของนักบินอวกาศครับ ซึ่งมันจะมีอยู่หลายฐานนะครับเนาะ ฐาน 1 ฐาน 2 ผมได้ จั่งใดวะ ผมได้ลอยลงมาเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือฐาน 3 ครับทุกคน เกมนี้ก็บ่ได้เป็นเกมหยังที่ยุ่งยากครับทุกคน เพียงแต่ว่าเป็นเกมการบังคับของนักบินอวกาศ บังคับการลอยประมาณนี้ครับ หลายคนสิฮู้นะครับเนาะว่าดาวอังคารเป็นดาวที่แบบบ่สามารถที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้นะครับเนาะ แต่ก่อนเคยเป็นดาวที่แบบมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆเด้อ คันเฮาลองมาเล่นนี่ รู้สึกว่าเหมือนอยู่เทิงดาวอังคารเลยอะ <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปเล่นกันเลยจ้า โอเค เอ้ย ลืมบอก เบิ่งเด้อ สิโดดเบิ่งเด้อ ปึ๊บ อย่างที่บอกนะครับเนาะ อ้าว คือเฮาต้องควบคุมดีๆ <laughs> ผมสิบอกอยู่ครับทุกคน ดาวอังคารนี่บ่มีแรงโน้มถ่วงครับ ถึงมีมันก็มีอยู่หน่อยหลาย จึงเฮ็ดให้นักบินอวกาศยื่นตกลงมาประมาณนี้ครับทุกคน เนื่องจากบ่มีแรงดึงดูดหลายคือโลกเฮาครับ ฉะนั้นในการบังคับเฮาปึ๊บ โอ้โห นึกว่าสิบ่ตรงตามเป้าหมาย ตรงอยู่ตัวนี้ เฮ้ย เอาดีๆนะ ถ้าฉันตายแล้วก็บอกเลย ข้อมูลที่ฉันได้มาสำรวจดาวดวงอาทิตย์ ถุย ข้อมูลที่ฉันได้มาสำรวจดาวอังคารเนี่ย มันไม่สามารถส่งถึงโลกได้นะ โอเค รู้แล้วนะ โอเค ไปเลยจ้า จังหวะนี้ ในการกระโดดเฮาครับ บ่แม่นว่ากระโดดสุ่มสี่สุ่มห้าครับทุกคน มันมีน้ำมันครับทุกคน นี่เลยอยู่ฝั่งนี้ น้ำมันหมดกลางทาง บ่สามารถกดได้คือตายครับ ฉะนั้นเวลาเฮาเล่นนี่ เฮาต้องเบิ่ง คอยเบิ่งน้ำมันดีๆครับทุกคน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ทีนี้พอเล่นไปเรื่อยๆ ระยะทางก็แฮ่งห่างขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน น้ำมันก็มีขีดจำกัดของมัน ฉะนั้นในการโดดปึ๊บ บ่แม่นว่าโดดวืบให้มันน้ำมันเบิดเลยเด้ เฮาต้องประหยัดประหยัดครับ ช่วงนี้ราคาน้ำมันแพงนะจ๊ะ โอเค ระยะทางอยู่ห่างไกล เอ้ย ถึงน้ำมันจะหมด มันก็ยังมีแสงสว่างให้เฮาอยู่ครับทุกคน ก็คือน้ำมันอยู่ข้างหน้านั่นเองครับทุกคน นี่เลย โอเค มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าน้ำมันเฮาจะเป็นจั่งใด เหาะไปเลยก่อนจ้า เอาน้ำมันก่อน น้ำมันก่อน อ๋อ โอ้ ได้ไปเลยจ้า น้ำมัน แม่นบ่ แม่นน้ำมันบ่ โอเค โอ้ย บ่แม่นน้ำมัน เงิน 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 โอเค นะ แต่ว่าตอนผมเล่นตอนแรกมันมีน้ำมันอยู่ดิ เอาละ แล้วแต่น้ำมันบ่น้ำมัน มาเบิ่งกันเลยดีกว่า Test ring a new ใหม่เหรอ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นยานอวกาศครับทุกคน เปลี่ยนเชื้อเพลิงหรือเปล่า อ๋อ อันนี้น่าจะให้เสียเงินหรือเปล่า เดี๋ยว ผมก็บ่ค่อยสิรู้ปานใด เพราะว่าเพิ่งสิเล่นเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าเฮาไปเล่นต่อกันดีกว่าครับทุกคน มันน่าจะเกี่ยวกับพวกอีหยังบางอย่างนี่ล่ะ เล่นครั้งแรก หยุด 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 โอ้ <laughs> นึกว่าจะตาย เอาไปมาบ่ได้ตายเลย ปาดว่าหันเกือบมันบ่ตรงตามเป้าหมายอะทุกคน เอาละ อุปสรรคของเราอยู่ด้านบนภูเขาของดวงจันทร์ ดวงหยัง ดาวอังคาร ทุย คนละสับสนนั่นดวงอาทิตย์ ดาวอังคาร ดวงจันทร์อยู่นี่ล่ะ โอเค อุปสรรคเฮาอยู่ด้านบนของภูเขาแห่งนี้ครับ ฉะนั้นทำการลอยขึ้นไปก่อน ทางนี้ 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 อุ้ย ตายแล้ว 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 หมด โอ้โห อย่างที่บอกครับทุกคน คันน้ำมันหมดกลางอากาศ คือเฮาตกลงมาตายกับหม่องเลย ฉะนั้นน้ำมันประหยัด ประหยัดหน่อย น้ำมัน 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 โอเค เฮ้ย ฉันเจอกล่องดาวเทียมเดี๋ยวนะ อะไร คือยังไง หันซ้ายหันขวา อันนี้มันมีบทเนื้อเรื่องพร้อมครับทุกคน เฮ้อ น่าสนใจอะ และก็บ่เพียงแค่เนื้อเรื่อง ภาพสีก็สิสวยอยู่ในระดับหนึ่งครับ เฮ้ย มันมองแผนกล้องอะไรเนี่ย สงสัยนี่จะเป็นกล้องวงจรปิดที่ได้มาสำรวจดาวอังคารครับทุกคน ว่าดาวอังคารนี่มีสิ่งมีชีวิตอีหยังบ่นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นการสำรวจของนักบินอวกาศครับ เอาเฮ็ดจั่งใดต่อบาดนี้ โอเค อ๋อ ถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นที่ประทับใจ เก็บเป็นความทรงจำว่าเฮาเคยมาดาวอังคารแล้วครับทุกคน โอเค หลังจากที่เฮาถ่ายรูปครับทุกคน ก็ไปต่อเลยจ้า ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง โอเค เบาๆ ได้เบานะจ๊ะ อ้าว ต่อไปนะฮะ จะมีไอเทมขึ้นมาให้เฮาได้เล่นใหม่ครับทุกคน มาลองเบิ่งกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นไอเทมใหม่ครับ เฮ้ย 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 หมด ว่าแล้วไง เล่นไปเรื่อยๆ มีไอเทมใหม่ขึ้นครับทุกคน ไอเทมที่ว่ามันจะอยู่ใต้ข้างล่างนะครับเนาะ เฮากดปุ๊บมันก็สิฟุ้งขึ้นตารางเลย บ่จำเป็นต้องกดซ้ายกดขวาครับทุกคน เบิ่งได้ปุ๊บ ไอเทมก็มีมันเบิดเลยครับ อู้ ตายตลอด อะไรวะ เอาใหม่ เอาใหม่จ้า เอาใหม่ โอ้ย เริ่มไม่ได้ <laughs> บ่ตรงตามเป้าหมายเลย ใจเย็น ใจเย็น จืบ อืบ โอ้โห ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วเชียวครับทุกคน เป้าหมายอยู่แค่ 10 เอง เอายังไงดี เอายังไงดี เอ้า มันยังสิลอยไปพี่อยู่ นี่ละ ย้อนว่าสภาพอากาศแรงโน้มถ่วงครับทุกคน เป็นปัญหาหลักในการที่เฮาสิเคลื่อนที่ไปเทิงดาวอังคารครับ โอ้โห โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันคือสิไปยากไปเย็นแท้ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน อะไรเนี่ย นี่คือยานอวกาศของเรา เรากำลังจะมุ่งหน้า อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าว่าได้ตัวละครใหม่เถาะ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ โอเคครับทุกคน เฮาได้ย้ายจากดาวอังคารมาอยู่ฝั่งหนึ่งของดาวอังคารครับ เป็นยามมื้อคืนครับทุกคน โอเคจ้า และตัวละครเฮาก็ได้เปลี่ยนจากตัวละครแบบนักบินอวกาศเป็นหมีแพนด้าครับ ซึ่งหมีแพนด้านั้นออกมาจากยานอวกาศครับทุกคน เอาง่ายๆ เป็นการเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนนักบินอวกาศครับ ซึ่งนักบินอวกาศจากดาวอังคารตอนกลางวันครับทุกคน ได้เมื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยได้ขอผลัดเปลี่ยนคนเป็นน้องแพนด้าที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ภารกิจบนยานอวกาศในครั้งนี้ครับทุกคน แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เทิงดาวอังคารตอนยามมื้อคืน อยากสิบอกอยู่ครับทุกคน ดาวอังคารตอนกลางเว็นนี่ฮ้อนครับทุกคน แต่ว่าตอนกลางคืนนี่ต่างกันบักคัก ซึ่งมันมีความหนาวเย็นนะครับเนาะ ปึ๊บ อะไรคืออะไร โอ้ ไอเทม อย่าว่าไอเทมหลากหลายเถาะครับ เดี๋ยว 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 วิ น่าสนใจ อ๋อ มีตัวละครพร้อม บ่เพียงแค่หมีแพนด้าครับทุกคน มันยังมีหลายตัวละครให้เฮาได้เลือกครับ เสียเงินพร้อมได้เบิ่งทรงแล้ว และแต่ละตัวละครก็มีชื่อของมันพร้อม โอเค อันนี้บ่แม่นสิ่งที่เฮาต้องการ สิ่งที่เฮาต้องการคือ เฮาต้องไปตามเป้าหมายที่เฮาเลือกไว้ ป๊าด ขนาดอยู่ดาวอังคารมันยังมีอัน หยังก็ไฟจราจรนี่เด้ครับทุกคน โอ้โห ลอยไปเลยจ้า ชึบชึบ โอ้ย ลงแรงเกินไป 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 จังหวะนี้ค่อยลง ค่อยลง ค่อยลง ชึบ โอเค เบาได้เบาจ้า นี่เราไปเลย โอ้ย ไปไกลเกิน เอา เดี๋ยว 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 โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ อันนี้คันบ่ผ่านนี่เด้อ เออ ผ่านอยู่ คันบ่ผ่านนี่บอกเลย จะเป็นอะไรที่ โอ้โห หมดคำบรรยาย ปึ๊บ เรียบร้อย ชึบ ในการเล่นเกมนี้ต้องมือเบาๆครับทุกคน เผลอวางแฮงหรือเฮ็ดอีหยังแบบฟุ่มฟามนะครับเนาะ ตายได้ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย อย่าว่าเทิงดาวอังคารมีกกไม้เถาะครับทุกคน มันอาจจะมีนะ กกไม้ มันกกไม้ได้ยังวะ อ๋อ ไป โอ้ย เชี่ย สกิปโอเวอร์ โอ้โห เฮาสามารถผ่านเป้าหมายมาอีกขั้นหนึ่งครับทุกคน ในกรณีนี้ โอ้โห ได้รางวัลไปเลย แม่นบ่ อะไรเนี่ย เออ เรียบร้อย ป๊าด เอาจริงๆ เด้อ เวลาเล่นนี่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดตรงตามขั้นครับทุกคน เฮาสามารถข้ามขั้นได้ อย่างเช่น ขั้นที่ 1 ไปขั้นที่ 3 ก็ได้ครับทุกคน ก็ถือว่าดีนะครับเนาะ มันจะได้ขึ้นพวกตัวอักษรพร้อม โอ้ย ตาย ชวบ ค่อยลง ค่อยลง เออ เรียบร้อย เฮาต้องผ่านหม่องลูกโป่งพร้อมครับทุกคน โอ้ย อิหยังวะ ตายตลอดเลย แหม เป่าได้เป่า เอาละจังหวะนี้ โอ้ โอ้ย น้ำมันหมด สวยแล้วไง โอเค คันใดเป็นคนมือนิ่งนี่ เกมนี้ตอบโจทย์ครับทุกคน ตายอีกแล้ว ขอยอมแพ้ <laughs> ขอยอมแพ้แล้วตอนนี้ โอ้ย ขนาดขี่ค่อย ขนาดบินค่อยๆ ได้เลยนี่ เออ เอ้ย ทำไม โอ้ ข้ามขั้นไปเลยครับทุกคน ตานี่ โอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ป๊าด ทุกคน เฮามาไกลแล้วอะ มาฮอดขั้นที่ 28 แล้วอะ ป๊าด บ่คิดว่าเฮาสิมาไกลขนาดนี้ อ้อมดวงอาทิตย์ อ้อมดวงอังคาร อ้อมดาวอังคารไปเลยดีกว่าบ่ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เบิ่งเด้อ เวลาเฮาเล่นไปเรื่อยๆ มันสิเปลี่ยนด่านให้เฮาบ่ มาค่อยเบิ่งกันเลยดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห มีจานดาวเทียมพร้อมกันทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ย ตายตลอดอะ โอเค ชึบ ชึบ บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว เสี่ยงโพดว่าข้างเทิง เดี๋ยวค่อยว่า โอเค ใกล้ถึงเป้าหมายไปปะ ทุกคน ใกล้สิฮอดเป้าหมายแล้ว โอ้ย <laughs> ใกล้ยามใดถึงตายยามนั้นเลย ฮึบ โอ้ เอาจริงๆ รู้สึกว่าความสูงมันสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อะทุกคน เอา โอเคครับ และตอนนี้เฮาก็เล่นได้ถึงด่านที่ 55 แล้วครับทุกคน และจะเห็นได้ว่าเล่นไปเรื่อยๆ ระยะทางแห่งเป้าหมายก็ห่างขึ้นเรื่อยๆ ตอนเฮาเล่นแรกๆ เนาะ ระยะทางใกล้นิดเดียวเองครับทุกคน นี่ พอเล่นไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าระยะทางแห่งไกล การควบคุมที่เฮาสิต้องเล็งให้ดี แล้วก็ตกตามเป้าหมายดีๆ ก็เพิ่มยากขึ้นกว่าเก่าครับทุกคน ป๊าด ตอนนี้เฮาเล่นได้บักโดนครับทุกคน เล่นได้ 55 ด่านนะครับเนาะ ถือว่าเป็นอีหยังที่ยากที่สุดครับ สำหรับการควบคุมการบินของนักบินอวกาศแพนด้าในครั้งนี้ครับทุกคน เอาเป็นว่าผมเล่นมาแล้ว เล่นแบบจุๆ จักๆ ในครั้งนี้ เอาซะว่าเหมือนว่าส่ำนี้พอก่อนก็แล้วกันครับทุกคน สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ คันไผมักคลิปที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย ส่ำนี้พอก่อนกันแล้วกัน รู้สึกว่าด่านมันค่อนข้างจะยาก เอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมสิมาเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งอีกทีนึงครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ